ลากรถขึ้นจากคลอง ล้อยกแล้ว เฮ้ย จะลากขึ้นแล้ว
โอ้ หลังขยับแขนแล้ว
โน่น รถขึ้นจากคลอง
เชือดต้นไม้จะไปได้
อ๋อ ขึ้นละ เริ่มขึ้นละรถ เอา ใกล้มาแล้ว ป๋า ใกล้มาแล้ว เอารถขึ้นจากน้ำ รถตกน้ำ ดีคนไม่เป็นไร ขึ้นได้ไหม เอาลากขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว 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 ไปขึ้นเลย สายสลิงรถยก ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว